สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ คืนนี้นะครับเราจะอยู่ที่บอลบุนเดสลีกาอีกแล้วนะครับ
กับแม่
บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคืนนี้นะครับ
ทำไง
แวร์เดอร์เบรเมนนะครับจะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของ ไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตนะครับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ
เหมือนไหม
ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันนะครับกดช่วยกดคอมเมนต์นะครับกดคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่าคืนนี้นะครับพวกคุณเล่นฝั่งไหนนะครับ เรามาดูตารางคะแนนกันก่อนนะครับ ตอนนี้ครับเจ้าบ้านแวร์เดอร์เบรเมนนะครับอยู่อันดับที่ 17 ของตารางนะครับแข่งไป 28 นัดนะครับชนะ 6 นะครับแพ้เสมอ 7 แล้วก็แพ้ 15 นะครับมีอยู่ 25 แต้มนะครับมีอยู่ 25 แต้ม ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตนะแฟรงก์เฟิร์ตก็แข่งมา 28 นัดนะครับมีอยู่ 32 แต้มอยู่ที่อันดับ 12 ของตารางนะครับ เรามาดูสถิติ การเล่นในบ้านของทั้งคู่นะครับเรามาดูที่แวร์เดอร์เบรเมนนะครับ
ครับ
แวร์เดอร์เบรเมนเล่นในบ้านไปทั้งหมด 13 เกมนะครับชนะแค่1นะครับถือว่าแย่มากนะครับชนะ
เหมือนอะไรไหม
แค่1นะครับ เสมอ 3 นะครับมีอยู่ 6 แต้มนะครับ
อืมพักผ่อนบ้างนะ
แวร์เดอร์เบรเมนนะครับ
ทำงาน
สรุปว่าฤดูกาลนี้แวร์เดอร์เบรเมนนะครับเก็บแต้มในบ้านได้แค่ 6 แต้มนะครับจากการชนะ 1 นัดแล้วก็เสมอไป 3 นัดนะครับส่วนแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแฟรงก์เฟิร์ตแข่งไป 14 นัดนะครับแข่งเยอะกว่า เบรเมนไป 1 นัดนะครับ
ทำนานไหม
ก็เก็บชัยชนะได้ไป 6 เกมนะครับ6 เกมเสมอ 4 แพ้ 4 นะครับมีอยู่ 22 แต้มนะครับ จะดูว่า แฟรงก์เฟิร์ตนะครับเล่นเกมในบ้านได้ดีกว่าแวร์เดอร์เบรเมนนะครับ ส่วนดูเราจะไปดูสถิติ การเยือนของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านอย่างเบรเมนนะครับ ไปเยือน 15 เกมนะไปเยือน 15 เกมเก็บมาได้ 19 แต้มนะครับชนะ 5 นะครับ ชนะ 5 แพ้
อืม
ชนะไป 5 นะครับ 19 แต้มส่วนแฟรงก์เฟิร์ตนะแฟรงก์เฟิร์ตเก็บไป10แข่งไป 14 นัดนะครับ 14 นัด เกมนอกบ้านนะครับเกมนอกบ้านชนะไปแค่ 3 นัดนะครับถือว่าเกมนอกบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเก็บได้แค่ 10 แต้มนะครับต่างจากแวร์เดอร์เบรเมนที่สถิติเกมเยือนนะครับ จะดีกว่านะครับ ส่วนต่อไปเราจะไปดู สถิติการเจอกัน 5 นัดหลัง 5 นัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับ การเจอกัน 5 นัดของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตนะครับชนะไปได้แค่ 2 นัดนะครับแล้วก็แพ้ไป 2 นัดเสมอ1 นัดนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเจอเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ไปแข่งที่บ้านแฟรงก์เฟิร์ตก็เสมอไป2-2 นะครับ
อืม
ครึ่งแรกนะครับบอกว่าครึ่งแรกมีการเสียประตูกันตลอดนะครับยิงกันครึ่งแรกตลอดอย่างน้อย1ลูกต้องมีนะครับคืนนี้ครึ่งแรกอย่างน้อย1ลูกต้องมีนะครับ ต่อไปนะเราจะไปดูสถิติ
เออ ทำไม
ของเจ้าบ้านกันนะ
เออ
สถิติ 5 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับต้องบอกว่าแวร์เดอร์เบรเมน5 นัดล่าสุด ชนะไปแค่ 2 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 นะครับ สถิติก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะไปแค่ 2 แล้วเสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ ชนะนัดล่าสุด ก็ชนะชาลเก้ไปได้นะครับชนะชาลเก้ไปได้1-0 นะครับ ส่วนครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกสังเกตว่าจะมีประตูตลอดนะครับ ยกเว้นนัดที่เจอเปิดบ้านเจอเหมือนเช่นคัดบัตรนะครับไม่มีประตูนะครับ
เรา
ก็ถือว่า
กูเอ็นไม่แบงอ่ะ
โอเคอยู่นะครับมาดูการแข่งในบ้านนะครับ ต่อไปเราไปดูสถิติของ ผู้มาเยือนอย่างแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแฟรงก์เฟิร์ต5นัดล่าสุดนะครับชนะแค่นัดเดียวนะครับชนะแค่นัดเดียวแพ้3แล้วก็
ตรงน้ำ
เสมอไป1นะครับ นัดล่าสุดที่ชนะก็ชนะไฟบวกไปครับชนะไป2-1นะครับครึ่งแรกก็มีประตู1 ประตูนะครับ
ติดสโล
คืนนี้สูงแรกน่าเล่นนะครับถ้าราคาน้ำเปิดมาได้สวย ต่อไปเราจะไปวิเคราะห์ราคาน้ำกันนะครับ
นั่นน่ะกดมันอยู่ตรงแบงค์อะ
ราคาน้ำของ
หน้ามันอยู่ตรงแบงค์
คืนนี้นะครับคืนนี้เปิดมาที่ขาวๆนะครับเล่นฝั่งไหนก็ได้นะครับ
ไม่ต่ำเลย
เรามาดูน้ำนะครับน้ำ 90กับ 83นะครับ
อ๋อ กลับปากหน้า กลับปากหน้าอยู่ตรงหน้าต่อไปข้างหน้า
ตาม แวร์เดอร์เบรเมนนะครับต่อแวร์เดอร์เบรเมน90นะครับ แต่คืนนี้เฮียแนะนำให้บอลเต็งนะครับบอลเต็งให้อยู่ที่ฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเพราะว่าแฟรงก์เฟิร์ตเพิ่งชนะมานัดล่าสุดแล้วก็เป็นการชนะในการไปเยือนด้วยนะครับการชนะในการไปเยือนด้วยส่วนสกอร์สูงนะครับสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3ไม่แนะนำนะไม่แนะนำ เฮียแนะนำ ที่สกอร์2ลูกครึ่งนะครับ เฮียแนะนำที่สกอร์2ลูกครึ่งนะครับมีโอกาสมากกว่านะครับสกอร์สูงเต็มเกมนะครับแนะนำไปที่2ลูกครึ่งนะครับเรามาดูนะครับ เรามาดู สกอร์สูงต่ำนะครับ สกอร์สูงต่ำกัน สูงต่ำครึ่งแรกนะ
ชื่อว่า
ครึ่งแรกนะครับ สกอร์สูงอยู่ที่1ลูกตามคาดนะครับสกอร์สูงอยู่ที่1ลูกตามคาดนะครับน้ำก็ ถือว่าน้อยไปหน่อยนะครับ 0.75 นะครับ แต่ สูงต่ำครึ่งแรกนะครับแนะนำให้อยู่ที่1ลูกหรือครึ่งควบลูกนะครับให้ผ่านไปสักพักราคาอาจจะไหลลงไปที่ครึ่งควบลูกนะครับให้เล่นครึ่งควบลูกหรือ1ลูกนะครับมีโอกาสได้สูงมากครับ ส่วน บอลเต็งครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกแนะนำให้ไป ฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตนะครับฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตที่น้ำ83นะครับน้ำ83ถือว่าน้ำสวยนะครับ ถือว่าน้ำสวยมาก ก็วิเคราะห์กัน มาสรุปกันนะมาสรุปกันคืนนี้นะครับขออยู่ที่ฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเต็มเกมแล้วก็ สูงเต็มเกมอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับ ส่วนทีเด็ดครึ่งแรกนะครับทีเด็ดครึ่งแรกขออยู่ฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตเหมือนกันนะครับส่วนสกอร์สูงให้อยู่ที่ครึ่งควบลูกหรือว่า1ลูกนะครับ ก็ดูคลิปจบแล้วนะครับกดคอมเมนต์นะครับคุณจะเล่นฝั่งไหนกดคอมเมนต์นะครับกดคอมเมนต์แล้วก็กด เปิดการแจ้งเตือนนะครับทันทีที่อัพคลิปไปนะครับก็จะได้ ดูคลิปกันทันทีนะครับ ให้กด คอมเมนต์กันด้วยนะครับ ก็สำหรับ วิเคราะห์ฟุตบอลบุนเดสลีกาวันนี้ก็ ขอเท่านี้นะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ
ไม่งั้น